สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แสบเลิกเรียนค่ะกำลังเขียนการบ้าน โอ้เล็บดำจังเลยนักเรียนอะไรเล็บดำเนี่ยวันนี้การบ้านเขียนอะไรสระอึเหรอลูก อะไรก็อึกึ
เราก็
ตัวอะไรบ้างลูก ตัวหนูแล้วก็เอาดอเด็กเหรอลูกโอ้เก่งจังเลย แล้วก็ตัวอะไรอีกเนาะ คอควายเหรอคะ แล้วก็สอเสือด้วยลูกเอาสอเสือด้วยก็ได้
ต่อเสือ
เก่งจังเลยค่ะ สอเสือแล้วก็เอาอะไรอีกเนาะ
ลอลิง
ต่อเต่าเอาหรือยังคะลูก เอาสระอือด้วยสิลูก แล้วก็ เอารอเรือด้วยนะคะ
แล้วต่อเต่าก็ได้แล้วไง
ค่ะ เอา สระอือเอาตัวอะไรก็ได้แต่ต้องมีสระอือโอ้ยมันตัวเล็กลูกลบใหม่ค่ะมันไม่เต็มบรรทัดนะอือค่ะ แล้วก็ทอทหารนะลูก
ทหาร
ทอทหารแล้วก็ทอธงนะคะ โอเคทอธงเขียนเป็นไหม เอ แล้วผู้หญิงแล้วก็ยอยักษ์ด้วยนะลูก ยอผู้หญิง เก่งมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> เอาสลือหายไปไหนคะลูก เดี๋ยวค่อยเขียนเหรอ
หนึ่ง
ลืม ยายจอย วันนี้สนุกไหมคะไปโรงเรียน
สนุกค่ะ
กินข้าวกับอะไรคะ วันนี้หมดกี่บาท
เอาค่ะ
วันนี้หมดกี่บาทคะ
10 บาทหมด10
10
บาท
หนูซื้ออะไรคะ10 บาท
อย่าดูเจ้าเล่ห์
ไหนพี่ไหมอันนี้พี่ไหมสวัสดีค่ะ พี่เมเปิ้ลด้วยสวัสดีค่ะ <laughs> นี่เพิ่นไปโรงเรียนกันมา3 คน
วันนี้จะอยู่ในบ้านนะเนี่ย
สามสีพี่น้อง
แม่ไปเยี่ยมก่อนนะขอตัวบ๊ายบาย
เอาไปเยี่ยวเหรอคะน้ำหอมหอมค่ะสวัสดีค่ะก่อน น้ำหอมลูกเอาสวัสดีค่ะ ไหน โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใครเนี่ย
น้ำหอม
น้ำหอมเหรอคะ ซาเด็กหญิงอะไรเนาะ
ปุญญนุชจิตตาผิว
ปุญญนุชจิตตาผิวค่ะ
มีน้อยอยู่ไหน
เขียนเสร็จแล้วหนึ่งหน้าเหลืออีกหนึ่งหน้าค่ะ
ทำแล้วค่ะ
ไหนปุญญนุช หนูอยู่อนุบาล3ค่ะอนุบาล3/2ห้องคุณครูอะไรนะคะ
ครูเอม
คุณครูเอมค่ะ เลิกเรียนมาเขียนการบ้าน
จอจาน
บอก ก็ยังเกินเลขกว่า ไหนหอมเฝ้าพี่ทำการบ้านค่ะไหนพี่เมเปิลก็ไปทำการบ้านแล้ว จังเลยเอาเขียนให้มันพอค่ะ <laughs> หนูเขียนห่างเกินไปอะ โอ้โห ประหยัดเกินไปทิพย์ เอาคุณครูจะไม่หัวเราะจะลบออกใหม่ซะลูกเดี๋ยวค่อยเขียนใหม่
ไม่เอา
โอเค
ทีนี้ก็
ก็เขียนหน้านี้นะคะ
คุยเขียนอะไรเนี่ยไม้ม้วนหรืออะไร
ไม่ใช่สระอึเหมือนกันค่ะลูก
เขียนอะไรดี
แล้วก็เขียนลงไปนี่ เขียนสะกดคำ
สระอึ
ขอไข่นี่ไงคะอันนี้คุณครูอ่านว่ากอไก่สระอึก็อ่านว่ากออึกึ ตัวนี้ก็ขอไข่ก็อ่านว่าเขียนเหมือนกันกับคุณครูค่ะ อ่านว่าเขียน
ออ่าง
ใช่ค่ะออ่าง โอเค นอหนูแล้วก็วอแหวนค่ะ วอแหวนไม้เอกแล้วก็สระอา สระอาค่ะสุดท้าย ค่ะอ่านว่าแล้วก็ทิปก็เขียนขอไข่ แล้วก็ออ่างขออ โอ้เดี๋ยวน้องทำเดี๋ยวลูกให้พี่เขียนการบ้านก่อนนะ ขอไข่แล้วก็ออ่างค่ะลูก <laughs> ไหนทำ อะไรทำล่ะทำก็อย่าเขียนแล้วลูก โอ้ยทำแรงลูกทำแรง
เอาสี่มาเลย
ขอไข่แล้วก็ออ่างค่ะลูกออ่าง
หนูอยากระบาย
ค่ะเดี๋ยวหอมค่อยทำนะลูกออ่างแล้วก็ขีดเหมือนคุณครูไงลูกขีด แบบนั้นโอเคแล้วก็ออ่างสระอึ
กอไก่
เอ้ยนี่ไม่ใช่อันนี้ขอไข่ก็ต้องเป็นขอไข่สิลูกอันนี้กอไก่คุณครูก็เลยเขียนกอไก่ ที่เขียนออ่างสระอึก่อนออ่างออ่างสระอึก่อนลูกขอ
ขอไข่
แล้วก็ออ่างสระอึ แล้วก็ขีดเหมือนคุณครูนะลูก
โอ แบแบ
อ่ะเขียนสระอึก่อน แล้วก็ขีดสระอึสิลูกโอเคขีดแล้วก็ ขีดไว้แล้วก็ขอไข่สระอึทีนี้นะขออึคือ โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปตัวอะไรนะจอจาน
จอจาน
ทิพย์ก็เขียนอ่านว่าเหมือนเดิม เขียนให้มันตรงกันเลย
จอจานเหรอทีนี้
เขียนอ่านว่าอีก เขียนเหมือนกันกับตัวนี้
จอจานเหรอ
ออ่างก็อ่านว่าก่อน เขียนออ่าง โอเค เขียนเหมือนตัวข้างบนเลย อ่าน
เอา อะไรใส่ทักท
เดี๋ยวลูก
ี มันเป็นของน้ำทิพย์
ให้น้องเล่นด้วยหอม
พี่ๆให้น้องเล่นอยู่
อ่านว่าวาแหวนทีนี้นะโอ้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 
หอมมานี่หอมมา
ไม่เอาสี
โอเคสระอาค่ะ
ดำ
ไม่ได้เอาใส
โอเค
มานี่
จอจานขอจอจานแล้วก็ออ่างค่ะทีนี้นะ จอจันจอจานจอจานออ่างค่ะออ่างก็ขีดนะคะ แล้วก็
อือ
จอจะจอจานสระอึค่ะลูก
อือโออ่างสระอือ
ลืม
โออ่างสระอือ
ออ่างสระอึลูกแม่หลงโทษค่ะ
อือแม่
จอแล้วก็อึ ขีดแล้วก็จอจานสระอึค่ะทีนี้จอจานสระอึ เห็นไหมก็อ่านว่า จออึจือเก่งมากแล้วก็เขียนอ่านว่าอีกต่อไปก็เป็นบอใบไม้นะคะ
เบื่อ
ข้อที่สี่
ค่ะข้อที่สี่เขียนอ่านว่าเหมือนเดิม
คน หอมไปเขียนไหมนะน้องตาเขียนไหม
อ่านว่าค่ะเก่งจังเลยลูก
เขียนไหม
เขียน
น้องหอมก็อยากเขียนให้พี่เขียนเสร็จก่อนนะลูก อ่านว่า อ่านว่า
หนูจะเขียน ปลา ใช้หลับ
บอใบไม้แล้วก็อ่าง
กับปลา
จุ๊บเลย
ที่มาหัว หมู เขียว ตึ๊บ
หอมนะเขียนไหมหอม
แล้วก็อึ ออึ
หอมเนี่ยเตรียมหอมนะ
ออ่างสระอึ
หมู เด็ก
แล้วก็ขีดอีกค่ะ แล้วก็บอใบไม้สระอึ
ปลาโลมา กับอุชิว ปลาโลมา
เยี่ยมมาก